อ่ะ เดี๋ยวเห็ดตัวนี้เดี๋ยวก็จะทำคลิปให้นะคะ ว่าเขาชื่อเห็ดอะไรนะ โอ้นี่แก่แล้ว ดูนะคะทุกคนนี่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  กำลังออกเยอะเลยเห็ดอันเนี้ย อันนี้มีรสเผ็ดนะ คนอาจจะต้องเลือกเอาดอกอ่อนๆนะคะ อันนี้อาจจะ โอ้บ่ได้เลยเนี่ยขึ้นล่านะ ตัวนี้ไม่ได้ โยนเลย นี่ได้อยู่โอเค อุ้ย อุ้ย อืม หาโคตรอันนี้ค่ะ บ่ค่อยงามละ เนี่ยค่ะ โอ้ย ต้องจับเบาๆด้วยเหรอเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นยางนะคะทุกคน เห็ดเอ Black Elfin ก็มี นี่ อ่ะเก็บไป เก็บไป เก็บไป อันนั้นแก นิ่ม Black Elfin Saddle โอ้โห อันนี้ขึ้นรา ขึ้นราไม่เอา อันนี้แก่แล้วนะคะ สวยเลยตัวเนี้ย ได้ด้วย โอ้แล้วก็มาเจอเห็ดน้องพิง <laughs> เอาเมื่อปลูกค่ะ ตัวเนี้ย เดี๋ยวจะไปปลูก ถ้าพอได้ก็สิเอา พอได้ก็สิเก็บไป ตัวนี้นะพี่น้องเห็ดตัวนี้หลายหลายออกตามป่านะ ตัวนี้นะ อย่างที่บอกตัวนี้จะมีรสเผ็ดนะคะ เอ่อ เอ่อเอาไปเฮ็ดน้ำพริกค่ะ ไปลวกสักสิบห้ายี่สิบนาที แล้วก็ไปคั่วแห้งๆตำน้ำพริกแซ่บด้วยค่ะ อ้าวนี่มันผึ้งขาลายนี่ ไป ไปด้วยกัน ไปด้วยกันไปด้วยกัน ตัวนี้ได้อยู่ อันนั้นแก่ไม่เอา อันนั้นก็แก่แล้ว นี่ค่ะทุกคน อันนี้คือผลงานของฝนวันนี้นะคะ เดี๋ยวฝนจะขึ้นชื่อให้นะคะ เห็ดตัวนี้นะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคน เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเฮ็ดไอ้เห็ดไอ้เห็ดน้ำนมขนปุยสีชมพูนะคะ เห็ดตัวนี้ก็คือสิมีขนๆค่ะ อันนี้คือบไดีเห็ด เก็บมาแล้วตั้งแต่เมื่อคืนเนี่ยบ่ได้มีเวลาค่ะ เอาวางไว้ก่อนเพราะว่าเรากลับมาดึกเนาะ เดี๋ยวจะพามาเห็ด เห็นบ่คะ ตัวนี้นะคะจะมีคู่แฝดพิษนะคะ ก็จะเป็นคล้ายๆกันเลยค่ะ สีลักษณะเหมือนกันเด้เบิ่งแค่เผินๆนะคะ แต่ว่าอีตัวที่เป็นพิษเนี่ยเวลาเขาตัดนี่ ตัวที่เป็นพิษนะ เวลาเขาตัด อืม เสียงเครื่องบิน เวลาที่เราตัดนะคะ จะเป็นยางสีขาว แต่ว่าเขาสิเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองทันที แล้วก็จะมีความเหนียวกว่ากันค่ะ เหนียวแบบ หนืดๆนะคะ แต่ตัวที่เป็นพิษนะคะ ก็คือตัดปุ๊บยางสีขาวสักพักแป๊บเดียวสิเปลี่ยนเป็นสีเหลืองค่ะ ตัวพิษน่ะ เห็นไหมตัวนี้ตัดมาตั้งแต่เมื่อคืนก็ เก็บมาบ่มีบ่มีสีเหลืองสีหยังตัวนี้คือแบบตัวที่กินได้นะคะ แต่ตัวพิษเนี่ยจะเป็นยางสีเหลือง ตัวนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตามหนังสือก็บ่เป็นบ่ได้เป็นเห็ดแบบว่าไอ้แนะนำให้กินนั่นแหละค่ะ เพราะว่าเขาจะมีรสเผ็ดนะเนาะ แต่ก็ไม่ได้เป็นพิษนะคะ ตัวนี้ฝนสิเก็บมาเฮ็ดไอ้ลวกค่ะ ลวกไว้ก่อนแล้วก็เอาไว้เฮ็ดน้ำพริก ตำป่นนะคะ แม่ยางจะเป็นสีขาว แต่เขาจะไม่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ ช่วงนี้เริ่มทำงานแล้วก็จะไม่ว่างนะคะ แล้วก็มันมันสิเข้าฤดูหน้าหนาวแล้วค่ะ อากาศทางนี้เย็นแล้วค่ะ ตอนเช้าน่ะเย็นเย็น ผมก็สิบ่ค่อยมีเวลา มีหลายอย่างให้ทำอะค่ะ อันนี้หวังว่าทุกคนคงจะเห็นนะคะ แดดส่องเนาะพี่น้องเนาะ เห็นไหมยางสีขาวเห็นไหมเขาแต่เขาสิบ่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะ เนี่ย white milk cap ถามว่าเคยเก็บแบบเป็นพิษมานำบ่เคยนะคะ แต่ด้วยความที่เราเอามาแล้วก็มาซ่อมแบบนี้แหละค่ะ ผมก็คือผมซ่อมจับจับเห็ดทุกดอกนะ ผมก็จะตัวใดพิษเราก็สิฮู้นะเราก็สิถิ่ม เพราะบางทีเราเก็บรีบๆอย่างเงี้ยบ่มีเวลามานั่งเอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเก็บมา แต่เวลาเรามาซ่อมอีกทีเนี่ย เราค่อยมาดูอีกทีอะค่ะ อันนี้จะเตรียมแบบว่า ลวกนะคะ ลวกเก็บไว้ก่อน แต่ถ้ามีเวลาอาจจะทำคลิปไป ทำคลิปทำน้ำพริกให้ดูนะคะ ตอนนี้เห็ดแปลว่าออกหลายหลายพี่น้องแบบว่าออกเบิดคู่ดอกละออกเบิดทุกทุกชนิดนั่นแหละ ไอ้ที่ว่ายก็ว่ายไปค่ะ ก็คือจะหมดฤดูเห็ดแล้วล่ะค่ะตอนนี้นะ ไม่รู้ว่าจะมีคลิปเก็บเห็ดให้ดูอีกไหม อันนี้ขอทำคลิปเห็ดตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวสีชมพูเนี่ย เห็ดน้ำนมขนปุย เห็ดน้ำนมขนปุยสีชมพูนะคะ หรือว่า ชื่อเรียกทั่วไปก็ Woodly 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 มิลค์แคป หรือว่าจะเป็นอ่า Bearded มิลค์แคป อันนี้คือชื่อเรียกทั่วไปนะคะ แต่ชื่อวิทยาศาสตร์ผมก็ขึ้นให้แล้วเด้อพี่น้องต้องไปหาเบิ่งกันเองนะ เพราะว่าผมก็เขียนให้แล้วทั้งชื่อวิทยาศาสตร์ทั้งชื่อเรียกทั่วไป ทั้งชื่อแปลเป็นภาษาไทยให้ผมเขียนให้เรา ไปศึกษากันด้วยนะคะทุกคน ก่อนเก็บเห็ดนะคะเก็บเก็บเห็ดก่อนเก็บ ต้องให้แน่ใจก่อนได้พี่น้องเพราะว่าเห็ดเห็ดมันคล้ายกันเห็ดพิษมันก็หลายนะศึกษา ศึกษาหลายๆก่อนที่สิเก็บตามฝนเด้อ ก็เป็นห่วงเหมือนกันนะคะเพราะว่าช่วงนี้ ฤดูเห็ดก็ทุกปีเนาะก็จะมีข่าวแบบว่า คนกินเห็ดตายเนาะ บ่ว่าทั้งเมืองไทยเมืองนอกคือกันค่ะมีข่าวเหมือนกัน ก็ ถ้าเราไม่แน่ใจก็อย่า อย่าเก็บนะคะ หรือถ้าใครไม่แน่ใจเวลาคนถามเรื่องเห็ดถ้าเรายังไม่เคยเห็นของจริงอย่าไปแนะนำใครเขานะทุกคน อันนี้ขอเตือนไว้หน่อยนะอย่าบอกว่าเอ้ยเห็ดนั้นเห็ดนี้นะคะถ้าคุณยังไม่เคยจับของจริงนะคะ บางคนเนาะ คือฝนย่านแบบว่าเขาเรียกอะไรอุปทานหมู่อ่ะพอคนนึงบอกว่ากินได้กินได้มันก็สิแบบเอ้ยต้องกินได้เนี่ยคนพูด หลายคนอย่างเงี้ยแต่จริงๆถ้าเกิดว่า เป็นการบอกผิดอ่ะ มันก็อันตรายเนาะ โอ้อันนี้ขึ้นราแล้ว แต่ว่าเฮาคนกินเนี่ยเนาะเฮาเราต้องระวังตัวเราเองนะคะ ทุกคนค่ะ คือฝนเนี่ยฝนก็ย้านคือกันบ่แม่นว่าบ่ย้านนะ ไปเจอเห็ดอันนี้ด้วยค่ะ เห็ดไอ้ Black Elfin Fun เอ่อ Black Elfin Saddle ก็หัวสมองสีดำนะคะ เห็ดหัวสมองสีดำ จริงๆก็มีหลายอยู่ค่ะแต่บ่ได้เก็บเพิ่นพอปานใด โอ้ ทุกคนได้ยินเสียงนกไหม มันบินหนีไปแล้วพี่น้อง นี่เป็นถ้าได้ยินเสียงนกแสดงว่าเป็นสัญญาณของฤดูหนาวมาแล้วนะคะ เขาจะบินหนีแล้วไปไสล่ะ นู่น ถ้าพวกนกบินหนีแสดงว่า <laughs> อากาศหนาวกำลังจะมานะคะ ทำต่อ เผื่อมีคนดู เพราะว่ามันสิเบิดฤดูเห็ดแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิบ่มีเห็ดมานั่งเฮ็ดนั่งเล่นปันเบิ่งอืม แดดส่องแล้วเนาะโอ้ยดูดูน้ำนมเขาค่ะ น้ำนมออกเยอะเลย อ๋อ นี่ทุกคนดอกอ่อนๆค่ะก็สิเป็นขนแบบนี้นะคะ ทุกคน มา ถึงเรียกว่าไอ้ขนปุยอะค่ะเนี่ย จะเป็นแบบนี้ดอกอ่อนๆจะมีขนปุยๆ นี่ อยากเอาออกก็ได้บ่อยากเอาออกก็ได้ แล้วแต่ แล้วแต่นะคะ นี่ยางเขาก็จะออก แต่ถ้าคนบ่มักรสเผ็ด เขาก็จะไม่เก็บกินนะคะ อันเนี้ย ถ้าตามที่ฝนอ่านข้อมูลมานะคะ คนรัสเซียเนี่ยเขาเจ้าสิเอาไปดองเกลือเด้อค่ะ ดองเกลือเป็นกิน จะว่าไปรัสเซียเขาก็จะชอบเนาะเห็ดเนี่ย ส่วนตัวก็จะชอบ เห็ดที่มีรสเผ็ดหน่อยอะค่ะ ว่าเอามาเฮ็ดตำน้ำพริกฝนรู้สึกว่ามันแซ่บดี แล้วเดี๋ยวฝนจะลวกนะคะ เห็ดพวกนี้ฝนสิพยายามที่สิลวกแยกนะคะ แยกจากเห็ดตัวอื่น นี่ก็จะมีรูๆนะคะ ยางสีขาว รสชาติคล้ายๆเห็ด คล้ายๆเห็ดยางบ้านเฮาค่ะ นี่อีก อันนี้นะคะ ต้มบ่มีหยังคือเก่าล่ะ ใส่เกลือนะคะ salt ก็เอาเห็ดลง Boiling for at least ten or fifteen, fifteen or twenty minutes. ต้มสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ Nice and clean now. See สะอาดแล้วนะคะ Very nice and clean.